สวัสดีพี่น้องปองป่ายผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนววันนี้พาพี่พาน้อง มาร้านสาคูพี่น้องเศร้าตื่นหมื่นตากินยังดีเนาะมาเอาสาคูร้านสาคูไส้หมูป้าตุ ต้มเส้นตีนไก่ร้านนี้อร่อยเด้อ ร้านเก่าร้านแก่ของพี่น้องอยู่บ้านแฮนี่นะอันนั้นทางลงมาจากกมศูนย์เนี่ยลงมาน้อยเดียวก็สิพอร้านสาคูนี่นี่นะ อืมเนี่ยสาคูโอ้ก่อนสิเบิ่งสาคูไปค่อยห้อมห่วยห่วยค่อยไปเบิ่งนี่ก่อนห้อมใช่ปะ <laughs> เบี้ยมาทางนี้ก่อนโอ้มันอันนี้ไม่อย่างไหนพี่
ผัดไส้ครับผัดไส้
โอ้นี่ตีไส้มันนะ
ครับ
อื
ผัดไส้
มห้อมห่วยห่วยเลย
หอมหอมผัดไส้หอมหอม
อืมเตะหูดังทวนทวน
<laughs>
มัน มันลงมาแล้วเห็นมันห้อมกันเลยแวไทยก็นะมา
สูตรโบราณสูตรโบราณ
เอ ออันนี้ตีไส้มันเลยนะ
ครับสูตรโบราณสูตรโบราณอันนี้นะ
สูตรโบราณครับสาคูบ้านแฮ่
อันมาแล้วเห็นไหมว่า
อันนี้โบราณนี่เฮ็ดตั้งแต่รุ่นไหนเนี่ยรุ่นแม่พุทธีนี่นะ
รุ่นแม่รุ่นแม่
เออที่ว่าประตูนี่คือแม่ติ
ประตูคือแม่ครับ
เออ
ดูแล้วก็
เอาแล้วนี้เราบ่เฮ็ดแล้วบ่
เราก็เห็นแล้วเรานอนอยู่แปดสิบสามปีแล้ว
แปดสิบสามปีแล้วเบิ่งว่ารุ่นเก่าบ่เก่าผู้เฮ็ดตอนแรกแปดสิบสามปีแล้วพี่น้อง
ผู้ลูกก็ห้าสิบเจ็ดแล้ว
อันนี้ลูกนี่นี่นะ
นี่ลูกลูกสาย
ลูกห้าสิบเจ็ดปีแล้ว แม่เราเห็นมาจากปีแล้วนี่นะ
โอ้
ตั้งแต่ตั้งแต่อายุจากปี
โอ้ตั้งแต่คุณแล้ว
น้อยๆพุ่นติ
ได้เกือบสามสิบปีพุ่นแล้วแล้วล่ะ
โอ
ใช่มา
้ ประมาณสามสิบปีแล้วอันนี้มะขวดดิคำนี้นะ
ครับ นี่มาครัว
มะขวดครับผมอืม
ครัวของ แนวของหนาเหี้ยวของนั่นไปกว่าโน่นนะ
โอ้ส่วนหน้าเหี่ยวพี่น้องถั่วหน้าเหี่ยวยางดีเพิ่นก็
ของหนาเหี้ยวหอม แม่น
หอมห่วยห่วยหอมห่วยห่วย นี่
อย่าง
อันนี้อันนี้ขั้นตอนเห็ดไซเนาะ
ตอนเฮ็ดไส้ครับ
อันนี้ติครับประตูเนี่ยเพิ่งว่าเป็ดสิบสามปีอันนี้ประตูเหรอครับ
สะใภ้ป้าตุ๊
โอ้อันนี้ลูกสะใภ้
ค่ะ
มรดกตกทอดมาถึงรุ่นลูกแล้วครับผมอันนี้ลูกสะใภ้เพิ่นครับผม
จ้า สะใภ้ป้าตุ๊
ประตูนั้นแปดสิบสามปีวายุแปดสิบสามปีคือซ้ำนี้มา ความจริงเป็นลูกสะใภ้ครับลูกสะใภ้อันนี้ขั้นตอนทำอะไรเนี่ยครับพี่
ค่ะ ปั้นค่ะปั้น ปั้นสาคู
ปั้น โอ้อันนั้นไส้มันที่พี่เขาพี่ผู้ชายเขาทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
อืมแล้วอันนี้ล่ะครับนี่ขาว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 นี่คือแป้ง
อันนี้ปั้นอันนี้แป้งแป้งมะพร้าวจ้ายังไม่นึ่ง
โอ้ โอ้ขาวขาวนี่คือแป้ง
จ้า
อันน้ำตาลนั่นคือไส้
ค่ะ
อื
อืมอันนี้ไส้มีหัวไชเท้าถั่ว
ม
แล้วก็ เอ่อน้ำตาล
โอ
อืม้อันนี้กำลังนึ่ง
หัวไชเท้าถั่วน้ำตาลเอาที่ว่าสาคูไส้หมูนี่มีส่วนของหมูไหมครับพี่
มีค่ะมี
โอ้มีถั่ว มี
มีหมู
มีหมู
มีหัวไชเท้า
หัวไชเท้า
น้ำตาลปี๊บอืม
อื ม
จ้ะ ถั่วถั่วลิสง
อืมอันนี้อันนี้คือ
อันนี้กำลังนึ่งค่ะจ้ายังไม่สุกเนี่ย้
นึ่งติครับผม โอ นึ่งสุดถูกออเดอร์มาตลอด
จ้ะ
ส่งอะไรนะส่งออนไลน์อะไรด้วยเหรอครับพี่ส่งไหม
อาอาส่งอันโทรมาสั่งได้ออนไลน์ไม่ได้เข้า
เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะครับผม
เรียกอ่าแบบว่ามีคนโทรมาสั่งแล้วก็มีไปส่งจ้า
โอ้โรมาสั่งโอ โอ้อันนี้เป็นไลน์แมนเอง <laughs> โทรมาสั่งก็เราก็ไป
จ้า
ไปเฮ็ดโรงทาน
ส่งพุนะ ลูกค้าเราโอ้บ่
ไปเลี้ยงไป
จ้าค่ะเนี่ย
มา
ห้องประชุมได้
อืมแล้วยามคนสิมาเฮ็ดโรงทานคนกินเลี้ยง
เออค่ะค่ะ
หรือว่าประสุมซะเนี่ยอาหารเบรกซะเนี่ยสั่งได้พี่น้องสั่งได้พูดนะ
เออเออเออในที่ขายอมก็ได้
เอออันนี้กล่องเท่าไหร่เนี่ยครับพี่
อันนี้กล่องยี่สิบ
กล่องยี่สิบอืม
สิบกับสิบห้าสี่ลูกสิบบาท
สี่ลูกสิบบาทมีเริ่มต้นตั้งแต่กี่บาทครับพี่
จ้า เริ่มต้นอันสิบบาท
สิบสิบห้ายี่สิบ
ยี่สิบจ้ะ
อื
เริ่มต้น
มเนี่ยพี่น้องกองน้อยๆที่เป็นอาหารเบรกก็ได้เนาะ
จ้าใช
เป็น่จัดประชุมก็ได้งานเลี้ยงก็ได้
ไป ไปโรงทานไปอะไรได้หมด
อื
อืม
ม แป้งนี่แป้งอะไรกันครับพี่
แป้งสาคูเลยค่ะ
แป้งสาคูเลยอืมมาครับมาแพ็ค
จ้า อืม แป้งของสาคูโดยตรง
อันนี้คือสุกแล้วเหรอครับพี่
อันนี้คือสุกแล้ว
สุกแล้วครับผม
นี่ค่ะอืมเดี๋ยวจะแพ็คให้ดูเอาแบบยี่สิบก่อน
เราจะแพ็คให้ดูครับ กล่องละยี่สิบก่อนนะครับทุกคนโอ้สี่ลูกสิบบาท
จ้า อืม จ้า
หกลูกก็สิบห้าบาท
อันนี้สิบห้าบาทอันนี้ก็ยี่สิบบาทนี่
สิบห้าบาทยี่สิบบาทก็แปดลูกครับผม
จ้า เนี่ยแบบนี้ก็ได้กล่องเล็ก
กล่องเล็กก็มีกล่องใหญ่ก็มีครับผม
กล่องเล็กสิบบาท จ้า อืมแล้วก็แพ็คแบบนี้
โรยด้วยโรยด้วยหอม
กระเทียมหอมเจียวแล้วก็แพ็ค
กกระเทียมเจียว แพ็คค่ะ
ค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะ
จ้า
สุดยอดครับผม สนใจติดต่อได้นะครับร้านสาคูป้าตุ๊เนาะ
จ้า
ครับผมบ้านแฮ่
เบอร์โทร <laughs> ศูนย์แปดห้า
เบอร์โทร ศูนย์แปดห้า
สามหกห้า
สามหกห้า
สามศูนย์เก้าสอง
สามศูนย์เก้าสอง
ค่ะ
โอเคครับ